โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับ สินค้าตัวหนึ่งนะครับ เป็น ฟิลเตอร์ที่ไว้ถ่ายโบเก้เป็นรูปต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้กับเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ครับ สำหรับของที่ได้มานะครับ จะมีกล่องที่ไว้ใส่นะครับ แล้วก็ตัวฝา ตัวนี้นะครับ ตัวฝา แล้วก็ตัว ฟิลเตอร์โบเก้นะครับ นี่อันนี้เป็นรูปต่างๆโอเคเดี๋ยวเราทดสอบกันเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากรูป ดาวก่อนนะครับ ก็วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆมือเดียวก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่ากดอันนี้ลง โอเค แล้วก็ เอาดาวใส่ นะครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่กับเลนส์ดูนะครับจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อ โบเก้จากแสงที่เข้าจากช่องว่างของต้นไม้นะครับ ก็อันนี้ปกติเขาจะเป็นกลมๆ อ่า คราวนี้เรามาลองฟิลเตอร์นี้ใส่เข้าไป นี่ครับ มันก็จะเป็นรูปดาวนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะให้ดูภาพตัวอย่างนะครับ